ปิดฮิว บล็อกไม่ให้เขากลับ เห็นปะมันจะเป็นยังไงปะเห็นไหมเห็นไหมเมื่อกี้ สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Marvel Rivals วันนี้ผมมีเว็บไซต์มาแนะนำ เติมง่าย เติมไว เพียงแค่ใช้ UID ขั้นตอนที่ 1 เข้ามาที่เว็บไซต์ indexgame.in.th หลังจากนั้นกดไปที่ Login Register สมัครการใช้งาน กรอกอีเมล Username Password หลังจากนั้นมาที่เกม Marvel Rivals Global นำรหัส UID โดยเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ กดคัดลอก กรอก UID เลือกแพ็กเกจที่เราต้องการ เลือกช่องทางการชำระเงิน ใส่โค้ด PTCGG เพื่อรับส่วนลด กดยืนยัน ลิงก์อยู่ใต้ description หรือแอดไลน์ @indexgamecenter มีแอดนำหน้า มีทีมงานตอบตลอด 24 ชั่วโมง เติมเลย โค้ดมีจำนวนจำกัด
3, 2, 1. Don't forget, securing the mission area is your top priority. Don't hold in your emotions.
ด่าน นี้ด้วย
Let them out.
แต่ด่านนี้กูดี ต้องไปพร้อมกันเลย
You don't have to fight alone.
<laughs> เวอร์จัด
คอยบัฟแล้วเรารอไปอ่ะ
Oh, I need assistance.
โอ้ช่วยด้วย
Chin up.
พักหนึ่ง
Chin up.
โลกิหนึ่ง
ไปไปไป บล็อกฮิวให้อยู่ support ไอเอ้ยมึงก็หลายรอบแล้วเด้อบักฮานี่ ช่วยด้วย ส่วนหน้าที่แทงก็จะเป็นเรื่องการนั้นไอเขาเรียกโซนพื้นที่ใช่ไหมพอโซนพื้นที่เสร็จก็จะเป็นการปิดฮิวอะไรอย่างเงี้ย
บักกี้ข้างบน
ครับ
Oh, I need assistance. Us against the world! Friends, gather
เนี่ยอันนี้คือปิดฮิวนะ อ่ะ อาตีสวยไหมไม่รู้ โอ้โห แต่ฝั่งนู้นเขาสวยกว่าดิ
กูโดนอีกแล้ว
เจ็บเจ็บ ไปไป อันนี้คือปิดฮิวนะครับบล็อกฮิว บล็อก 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 บล็อกฮิว ด้วย ไป บล็อก เอาออกนะเพื่อน เอาอันนี้ก่อนนะ นี่บล็อก บล็อกนี่ก็บล็อกนะ นี่อันนี้คือการทำลายจังหวะนะให้เพื่อนเล่นเราถึง damage น้อยแต่เราแบบสร้างพื้นที่ให้เพื่อนเล่นดีกว่า แบบพยายามปะเอาแบบโล่บล็อกข้างหลังเขาอะไรครับ ต่อไปผมมี ulti แล้วไม่ไอฮักเวลาขึ้นไอ
เขากดสีเหรอ
อันนั้นอะโบ
โอเค
เวลาตัวใหญ่อะคือเกิดมามันจะเป็นตัวเล็กเว้ย
ปิดชัวร์
แล้วพอมันกลายร่างมันจะเป็นอย่างนั้นแหละ อันนี้ผมรอก่อนนะครับเพราะว่าตรงนี้มันไม่มีที่หลบรอให้เขาเดินมาหรือรอให้รถเรามาเป็นที่หลบให้นึกออกใช่ปะอย่างเงี้ยหลบหลังรถเนี้ยเราจะได้เดินได้แล้วค่อยเล่น อันนี้เพื่อนตายเพื่อนตายสองเรารอก่อนไม่ต้องรีบ ไม่งั้นเดี๋ยวโดน snowball เพื่อนมาแล้ว บล็อกนะครับ นี่บล็อก
ก็คือมันอันเต
ผมเลย
ออกไม่ได้
เขาเกิดนี่ นี่ที
ดูอยู่
อันนี้ปิด ปิด อันนี้ออก ปิดฮิว
โอ้มันมาฟันเขาอีกอะ
ปิดฮิว บล็อกไม่ให้เขากลับ เห็นปะมันจะเป็นยังไงเห็นปะเห็นไหมเมื่อกี้
ช่วยด้วยนะเอ้ยไม่ใช่ช่วยไม่ได้นะ
ผมจะเอาไส้หลอกนะครับอย่าลืมนะตัวล้วงบล็อกตัวล้วง เนี่ยมันก็ตายแล้วเห็นปะ แค่นี้
Mind over matter. I require help.
ได้หรอกไม่มี
เท่าไหร่
Don't let anything stand in your way.
โลกีอยู่
Your powers are mine!
เวอร์
สวยจัดเลย
อันนี้ให้มันเข้าไปเลยนะเดี๋ยวมาฆ่ามัน
โลกีได้ปะ
เห็นปะมันเสียเวลาเห็นไหมผมไม่ฆ่ามันเห็นไหม
เขาเกลียดแฟนหรอ
มันเป็นโลกิโบ เมื่อกี้
ชื่อที่ฆ่าเขาเป็นตัวเกาหลีอะ
อ๋อเหรอ อ๋อแสดงว่าไซล็อก เอ้ย เมื่อกี้โลกินะ เอาโลกิก่อนนะเอา support ก่อน ก็ได้ปะ เจ็บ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 
Double KO!
เฮ้ยเพื่อนเดินมาไม่ได้โอ้ไม่แบดว่ะ ไอเวนอมมีเพื่อมาเป็น team up จริงๆอะไอเวนอมอะ <laughs> ว่าไม่ได้หรอก
We are undefeatable!
บล็อกให้อยู่
The final 10 seconds!
อ๋อ รั่วเลย
Keep fighting until we have a winner!
โอ้
The battle starts in 5, 4, 3, 2, 1! You have to stop them from securing the mission area.
Once we get this timeline thing sorted out, I'm taking a long vacation somewhere
พีพีเหรอ พีพีเนี่ย
with lots of stuff to
โบระวังข้างหลัง ข้างหลังโบ
Careful over here, okay?
Our enemies are near.
I'll patch you up.
Good medicine. Science and magic combined.
I need assistance.
I purge the darkness. Another falls to the
Double KO!
คิดสั้นเลย
โอเค skill
Supreme.
ตายยัง
Chin up.
ได้แล้ว
นี่นะเทคนิคนะกดคลิกขวายิงคลิกขวายิงขวายิง
Good medicine.
เอาตัวนี้ก่อนนะวะ
My life force is fading. I require urgent treatment.
I need assistance.
Leave me, darkness!
We are undefeatable!
Armed and dangerous! I am strengthened for battle.
ไม่ไหว
เราออกไปไกลไป
You get a web and you get a web! Spider domain is
ไอ้แมททิศหนึ่งไหวอยู่ไหวอยู่
I have unfinished business here.
เจ็บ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 
I am strengthened by the eye of Agamotto!
โอ้โดนบล็อกว่ะโบ
ถอยเลยถอย
Only 60 seconds left.
มันมีอาเกนนะ
By the eye of Agamotto! Usually I create my own shield.
เจนนะ
เดี๋ยวบล็อกเดี๋ยวกันให้ไออาเกนอยู่ไหน
We are undefeatable!
I'll patch you up.
Armed and dangerous! Again! Leave me, darkness!
อาเกนอาเกนอาเกนเอาฮักก่อนบล็อกให้บล็อกฮิวให้บล็อกฮิวอยู่
Final 10 seconds.
มีข้างหลังเนี่ยเป็นสเตรนกับ
I am strengthened for battle.
โอ้
บล็อกไม่ได้วะ มีฮิวปะ
เขามีแค่ล็อกเก็ตอะ ไม่เป็นไร
เป็นแทงค์มันต้องเมมอ่ะ รีชิวสักครู่
ถอย
จานตีอ่ะ
เอาเตี๋ยเอ้ยไปไปอะไม่เอามันกว้างมันกว้างอะเล่นแคบเล่นแคบ
ถอยก็ได้ถอยก็ได้ อ่า ได้ตรงนี้นะมันอยู่ใช่ปะ
มีห้าคน
บล็อกให้ อะ อะไรวะ
Agamotto! I can't move. Leave me, darkness! My life force is fading. I require urgent treatment. I'm
รับแล้วเขา
อักเขาตายบ่อยๆ
ล็อกเก็ต ล็อกเก็ตตายอะ
เราจะมีอติสไปเดอร์แมนเราต้องสร้างพื้นที่ให้เพื่อนเล่น
You stop them in their tracks. Only 60 seconds left.
โห
ข้างหลังปะ
ไม่ครับ ถอยแล้ว อีก30 วิ
เราจะมีอันตีแมนทิส
I cast you back to the depths.
เพื่อน ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งเอาแมนทิสได้ปะแมนทิสแมนทิสมั่วมาก
เขาหลับเขาหลับเขาหลับ
You'll have to keep fighting until
หายหลับยังกันให้อยู่กันให้อยู่
หายหลับละฮักโลฮักโล เขายิงไอ้สตาร์ลอดอยู่
By the eye of Agamotto! I purge the darkness!
นะครับ
เย
easy
้
Final score, 2, 2, 1.
เสือต้องมาเล่นสเตนเลยเลยวะน้อง เฮ้ยเขาเรียกว่าทำเพื่อทีมพี่ชาย damage เราน้อยไง แล้วแบบ มันเราคือเงื่อนไขคือมันต้องมีเวนอม เมื่อก่อนใช่ปะถ้าผมไปเล่นอันนั้นอะมันจะยืนยากเว้ย